แรงอยู่แล้วแต่อยากแรงอีก รถรุ่นไหนเดี๋ยวไปชมกันครับทำไมถึงอยากติดตั้งกล่องเข้าไปครับ ยังไม่พอหรือไงฮะ
อยากได้การเร่งแซงให้มันเฉียบขาดครับผมอยู่ทางโซนกาญจนบุรีเรา
ครับขึ้นเขาบ่อย
ขึ้นเขาอะไรเยอะอะไรเงี้ยก็อยากจะใช้อัตราเร่งที่ดี
อ๋อครับครับ ครับ สวัสดีครับพบกับ channel ของ Arrttuner นะฮะขึ้นหัวขึ้นมาแล้วว่ารถแรงอยู่แล้วตั้งแต่กำเนิดนะฮะแต่อยากแรงอีกหน่อยเป็นรถรุ่นไหนไม่ได้นะครับนั่นคือ Toyota Revo ตัวใหม่ล่าสุดคือ GRS เครื่องยนต์ 2.8 ที่มีระบบ DPF อันนี้ลูกค้าขับผ่านจากโคราชมาเพื่อมาติดตั้งกล่องกับผมแล้วเดี๋ยวกลับไปจังหวัดกาญจนบุรีนะครับหลายๆคนคงแปลกใจว่าแรงม้าแรงอยู่แล้วแบบได้ให้เยอะจากโรงงานมาอยู่แล้วทำไมถึงอยากใส่กล่องอีกเดี๋ยวค่อยไปพูดคุยกับลูกค้าแต่ที่มาใส่กล่องเพื่อสมรรถนะคือเป็นกล่อง Ultra Boost เหมือนเดิมครับสายไฟตรงรุ่นนะครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับเสียบปลั๊กเลยนะครับสามารถทำกับเดิมได้โดยที่ไม่ต้องยุ่งกับกล่องหลัก เดิมๆรถหรือกล่อง ECU เดิมๆรถเดี๋ยวไปพูดคุยกับลูกค้าแล้วดูตอนการติดตั้งของผมในบางส่วนไป พี่ก่อนหน้านี้ก่อนมาใช้ Revo GRS นี่คือใช้รถรุ่นไหนมาบ้างครับ
ใช้วีโก้
ครับผม
แล้วก็รีโวก่อนหน้านี้ก็ใช้อยู่
ก่อนหน้านี้เห็นพี่บอกว่าติดตั้งกล่องมาหมดเลย
ครับของ ecushop นี่ใช้มาตั้งแต่รุ่น
อ๋อ
Boost แล้วครับ
คือมันเป็นเขาเรียกว่าของคุ้นเคยว่าพี่ในการเพิ่มสมรรถนะ
ครับ เป็น FC
<laughs> แล้ว Revo GRS ตอนออกมาจากศูนย์เลย
<laughs> ครับ
การขับเป็นยังไงมั่ง feeling
feeling ดีเท่าที่ขับ บรรดาโตโยต้าทุกรุ่นรุ่นนี้ขับดีสุด
ครับ ดีสุดเลยใช่ไหมครับพี่
อัตราเร่งดี
ครับ
แล้วก็การตอบสนองเรื่อง กลางก็ดีขึ้นแต่ปลายก็อาจจะ drop หน่อย
อ๋อแล้วสิ่งที่พี่อยากได้เพิ่มเติมเข้าไปทำไมถึงอยากติดตั้งกล่องเข้าไปครับ
อย
ยังไม่พอหรือไงฮะ
ากได้การเร่งแซงให้มันเฉียบขาดครับ
อ๋อช่วงเล่นแซงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ให้มันดีกว่านี้หน่อย
ให้มันเฉียบขาดแล้วก็ผมอยู่ทางโซนกาญจนบุรีเรา
ครับ
ขึ้นเขาอะไรเยอะอะไรเงี้ยก็อยากจะใช้อัตราเร่งที่ดี
ขึ้นเขาบ่อย อ๋อครับครับ ครับ แรงม้าไม่ได้ซีเรียสมากแต่ขอให้อัตราเร่งดีถูกไหมครับ
ต้องการ torque ครับต้องการ torque
ต้องการ torque อ่ะโอเคครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปลองปรับจูนก่อนเดี๋ยว
ใช่
test ก่อนแล้วหลังดูครับขอบคุณครับ
ได้ครับครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามครับที่หลายคนถามนะฮะกับระบบ DPF Euro 5 ตัวใหม่ใน Revo GRS นะครับ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น กับระบบก็คือ ทางมาตรฐานนะครับ มาตรฐานทางไอเสียอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ เขาก็อยากให้มันรถแต่ละคันที่ใช้บนถนนนะฮะ มีมลพิษที่น้อยลงนะครับ เขาก็เลยทำตัวระบบ DPF เข้ามามีเซ็นเซอร์นะครับ คอยตรวจจับมลพิษนะครับ เมื่อมลพิษมันเกิน นะครับ มลพิษมีขนาดใหญ่นะครับ หรือเขม่าเอาง่ายๆเลยเรียกง่ายๆว่าเขม่ามันขนาดใหญ่ มันก็ใช้หัวฉีดนะครับ กล่องมันก็สั่งหัวฉีดฉีดน้ำมันเข้าไปโดยใช้ความร้อนนะฮะเพื่อเผา เขม่าและมลพิษนะฮะออกจากท่อไอเสียนะครับ ตาม target หรือตามที่เขาคุมไว้ว่ามลพิษ มากขนาดไหนนะฮะพอถึงจุดกำหนดตรงนั้นมันก็จะเผาออกเลยนะครับ ซึ่งข้อดีของระบบ DPF นะครับ หลายคนบอกเฮ้ยมันไม่จำเป็นจำเป็นครับ ก็คือข้อดีของมันคือคุณยืนหลังรถ คุณยังไม่ได้กลิ่นไอเสียเลยนะครับ และที่สำคัญคือหนึ่งเลยลดโลกร้อน 2 คือเนี่ยมลพิษตามบนถนนเนี่ย มันน้อยลงนะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ ถ้าใครคิดจะไปถอดระบบ DPF ออกผมไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่ามีหลายๆ คนเคยลองแล้วจากประสบการณ์ของผมลูกค้าไปถอดระบบนี้ออก แล้วไปปิดกล่องหลักทำให้ประกันรถขาด 2 คือรถวิ่งไม่ดีอืดกว่าเดิมนะครับ ฉะนั้นไม่แนะนำครับ อ่ะปรับจูนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็วัดแรงม้าเดิมๆนะครับ 222.7 แรงม้านะครับ แรงบิด 413 ฟุตปอนด์นะครับ ก็อยู่ประมาณ 500 กว่านิวตันนะครับ แล้วก็จูนเสร็จนะครับ 240.8 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ 452 ฟุตปอนด์ก็เป็นประมาณ 600 กว่านิวตันเมตร นะครับ แรงบิดก็ขึ้นมาเอาเรื่องเลยนะครับ ตามที่พี่เขาอยากได้ นะครับ โหมดหนึ่งก็จูนไว้ 237 แรงม้านะครับ หลังจาก จูนเสร็จนะครับ เป็นไงบ้างพี่ เห็นแรงม้าแล้ว
โอ้
โอเคไหมฮะ
เห็นแรงม้า
ขึ้นมา 18 ตัว
ขึ้นมา 18 ตัวก็ รู้สึกดีใจแล้วครับ แต่พอไปดูแรงบิดเนี่ยโอ้โหประทับใจมาก
<laughs> ขึ้นมา 614 นิวตัน
ก็ตอบโจทย์ที่ผมต้องการครับ
ครับผม
เพราะคูณออกมาก็อยู่ที่ 600 กว่า
ครับ พอดีวันนี้ฝนตกก็คงจะให้พี่พาออกไปลองลำบากเดี๋ยวมันอันตรายเนาะ เดี๋ยวรอ
ได้
เดี๋ยวผมโทรไปสอบถามพี่ดีกว่า
ได้ ได้ครับยินดีครับ
ระหว่างครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับสำหรับ REVO GRS นะครับ 2.8 Euro 5 ตัวใหม่นะฮะก็ปรับจูนแล้วก็ลูกค้าก็อย่างที่เขารีวิวไว้ว่า เขาโอเคเลยกับแรงม้าแรงบิด แล้วก็ได้เขาเรียกไงแรงบิดตามที่เขาคิดไว้นะฮะ ก็ส่วนสมรรถนะ ในการขับใช้งานหลังจากการปรับจูนไปจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะโทรไปสอบถาม พี่เขานะฮะแล้วก็ถ้าใครสนใจการติดตั้งกล่องก็ สามารถกดดูเพิ่มเติมแล้วได้ทุกช่องทางเลยทุกแพลตฟอร์มนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยโอเคครับ